ในสภาพพื้นที่ของกองบังคับการและตราดที่
พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือ
กองทัพเรือรับผิดชอบ
ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและตราด
มีสภาพความเป็น ความยาวแต่ละจุดประมาณ
ตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการทหารพรานนาวิกโยธิน
100ถึง 200เมตรครับและ3 จุดครับ
และหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดเพื่อติดตามสถานการณ์
ก็ระยะทางประมาณที่ยอมเป็นเส้นทางอยู่ใช่ครับอยู่ที่การดำเนินการครับ
และแผนป้องกันชายแดน
จุดที่มีปัญหา
ผู้บัญชาการทหารเรือได้รับฟังรายงานความคืบหน้าการแก้ปัญหารุกล้ำอธิปไตยไทย
ต่อมาครับก็คือเรื่องของ พื้นที่ของนาวีโยบ้านสาม ข่าวแล้วว่าสั่งการไปว่าให้ดำเนินการกับบ้านสามหลังเนี่ย
รวมถึงตรวจพื้นที่หลักเขตแดนที่ 52-59 อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
วันนี้มาเนี่ยก็อยากจะเห็นกับตา
พร้อมสั่งเตรียมสร้างรั้วถาวรตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติและตรวจสอบการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดด้วยตนเอง
นะครับ แล้วก็ให้ โดรนเราไปบินให้ผู้จัดการดูได้ไหม ว่า โอเคครับเดี๋ยวขอดูทางหน้าจอเลยแล้วกัน ตึกสีขาวเนี่ยเป็นตึกเดี่ยวๆใช่ไหมไม่ได้ติดกับ
ในการลงพื้นที่นี้ยังได้เยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนทั้งทางบกและทางทะเล
ไม่ติดใช่ไหมมีช่องอยู่ใช่ไหม
พร้อมย้ำว่ากองทัพเรือมีความพร้อมเต็มที่ในการปกป้องเอกราชอธิปไตยไทย
เขตแดนเรา
และยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์
เป็นหลักเขตที่ 55 นะครับ บริเวณนี้ เป็นหมู่บ้านบึงชนังล่างนะครับตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ด้านซ้ายทางด้านหลังนะครับ จะเป็นบ้านบึงชนังล่างนะครับ เป็นพื้นที่ของฝั่งไทย แต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งกัมพูชานะครับ บ้านบำเลียงนะครับและแล้วเสร็จภายใน 4-5 วันนี้นะครับ ถ้าไม่มีฝนตกก็ดำเนินการได้แล้วเสร็จ
มาอยู่กันตั้งแต่เริ่มต้นเลยป่ะ หรือว่ามีการสลับสับเปลี่ยนกันมาจากชค มาอยู่เริ่มต้นแล้วก็โอ้โหท่าทางจะ
สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย
เครียดกันพอสมควรนะ
World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต